แล้วเจ้าสาวของผู้การเนี่ยชื่ออะไร
วิวรณ์ครับ
โอ้ฮะ ไหนว่าไงนะ พูดใหม่สิ
วิวรณ์ครับ วิวรณ์ลูกสาวในพลเรือตรีทรงสุรเดชรองผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบครับ
อ๋อ ก็ผมมาสิ
ครับ
อืม อืม เข้าท่า เอา ตกลง แต่แม่เขาจะว่ายังไงนี่ผมยังไม่รับรู้นะ ต้องฟังน้ำเสียงเขาดูก่อน
อ๋อคุณพี่พูดเอาแต่ได้ ตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มา อีฉันก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้ล่ะ มีอย่างที่ไหนอ่ะ พ่อเป็นเฒ่าแก่มาสู่ขอลูกสาวให้คนอื่น
ฉันถามจริงๆเถอะ ผู้การพระไทยเนี่ยเขาขาดตกบกพร่องตรงไหน อัธยาศัยใจคอก็ดี หน้าที่การงานก็ดี ตระกูลเขาก็ดี รู้คุณหญิงว่าไม่เหมาะสม
หัวนอนปลายเท้าอีฉันก็ยังไม่เคยเห็นเวลาคบหาก็ยังมีน้อย
แต่เขาก็รักลูกวิของเราจริงนะ
เขารักลูกวินะไม่สำคัญ แต่มันสำคัญที่ว่าลูกวิของเรารักเขาหรือเปล่า
รักค่ะ
ฮะ
<laughs> เห็นไหม ก็เด็กมันรักกัน เราเป็นพ่อเป็นแม่ จะไปขัดขวางมันทำไม
ไม่ อีฉันไม่ยอม
หืม ไม่ยอมแน่นะ
ค่ะ เป็นตายยังไงอีฉันก็ไม่ยอม
ไอ้ฮัก ดำเนินการได้
เฮ้ยดำเนินการได้
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อ๋อ
หมากำลังมัน
โอ้ย
อ่าไม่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 เราผมด้วยข้างของ
อ่ะ เฮ้ยมามาเต้นเต้นเต้น
อ้าว มันอยู่หัว
อ่ะ
นั่น
ระวัง
ผมอยู่หาง
เออดีดี
เอาละ ไปที่หางไป
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
โอ้ย จะหลอกผมทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่ผมมีโอกาสชอมั้งอ่ะ
โอ้ โอ้ย
ทนไม่ไหวแล้ว ไอ้
ไม่ไอ้ตีฉันต่อ
ต่อหน้าต่อตา ทำอะไรกันคะคุณพี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ฉันบอกให้หยุด
อะไรนะ
บอกให้หยุด อีฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหสนุกดีเหรอ ให้เต้นต่อใช่ไหมเอาตกลง
โอ๊ยตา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 ย หัวใจแม่จะระเบิดแล้ว
คุณพ่อคะหยุดเถอะค่ะคุณแม่จะแย่แล้ว
ได้ ว่าไงคุณหญิง จะยกลูกสาวให้ฉันไหม
แล้วของมั่นล่ะไม่มีเหรอ
มีครับ
ไหนดูสิ
นี่ฮะ
อืม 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 เอ แหวนวงนี้อ่ะ ฉันว่ามันคุ้นๆนะ อืม อืม อ๋อ สวมให้น้องสิจ๊ะ
ครับ
อืม
กินของมายงมาผ่า